เสียงคาราโอเกะที่ดีที่สุดในงานปาร์ตี้ สวัสดีครับ เพื่อนๆทุกท่านที่หลงใหลในเสียงเพลงและคาราโอเกะที่มีคุณภาพ เราขอแนะนำชุดเครื่องเสียงร้องคาราโอเกะสองคูณสองสูตรเทอร์โบ เพื่อให้งานปาร์ตี้ของคุณกลายเป็นปาร์ตี้ที่ไม่มีวันลืม ทั้งสนุกสนานและน่าประทับใจ เสียงเบสที่เข้มแข็งและกลางแหลมที่มีความสดใส ชุดเครื่องเสียงร้องคาราโอเกะสองคูณสองสูตรเทอร์โบ ประกอบด้วยตู้เบสเทอร์โบขนาด สิบห้า นิ้วจำนวน สอง ใบ และตู้กลางขนาด สิบสอง นิ้วจำนวน สอง ใบ ทำให้คุณได้เสียงเบสแน่นหนักและกลางแหลมที่สดใส ซึ่งเหมาะสำหรับการร้องคาราโอเกะในบรรยากาศงานปาร์ตี้ที่มีความสนุกสนาน ควบคุมเสียงอย่างมีความหลากหลาย Power Mixer Soundbest พี เอ็ม สี่ศูนย์ศูนย์ ที่ให้คุณความสามารถในการปรับแต่งเสียงให้ตรงตามความต้องการ มาพร้อมกับ สี่ ช่อง mono input combo jack และกำลังขับที่แข็งแกร่งถึงสองคูณหนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์ สี่ โอห์ม การเชื่อมต่อผ่านบลูทูธทำให้คุณสามารถเล่นเพลง เอ็ม พี สาม จากแหล่งต่างๆ และเชื่อมต่ออุปกรณ์อื่นๆ ได้อย่างสะดวกสบาย ทุกสิ่งที่คุณต้องการพร้อมใช้งาน ชุดเครื่องเสียงร้องคาราโอเกะสองสองสูตรเทอร์โบ ไม่เพียงแค่มีตู้เสียงและ Power Mixer Soundbest พี เอ็ม สี่ศูนย์ศูนย์ เท่านั้น ปาร์ตี้และสังสรรค์ที่น่าประทับใจ ด้วยเสียงคาราโอเกะที่เป็นเอกลักษณ์และสมบูรณ์ เชื่อมต่อกับ Power Mixer Soundbest พี เอ็ม สี่ศูนย์ศูนย์ ที่สามารถปรับแต่งเสียงได้ตามใจชอบ งานปาร์ตี้ของคุณจะกลายเป็นปาร์ตี้ที่ไม่มีใครลืม ทั้งความสนุกสนานและความประทับใจในเสียงเพลง ไม่พลาดโอกาสสร้างประสบการณ์เพลงและคาราโอเกะที่หลงใหลอย่างไม่มีวันลืม สนใจรีบกดสั่งซื้อสินค้าที่ลิงก์ที่แนบมาพร้อมนี้ขอบคุณครับ